ไปที่จังหวัดปัตตานีครับเปิดโครงการ 80 ปีเจ้าชายน้อยสัญจรส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมส่งเสริมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ โดยที่หอประชุมชูเกียรติปิติเจริญกิจสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนางสาววราพันธ์ชัยชนะสิริรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดโครงการ 80 ปีเจ้าชายน้อยสัญจรโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นองค์กรหลักในการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพื่อนำพาสังคมไทยไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษาเป็นหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โครงการ 80 ปีเจ้าชายน้อยสัญจรประกอบไปด้วยกิจกรรมที่มีความหลากหลายโดยเฉพาะการแปลวรรณกรรมเจ้าชายน้อยเป็นภาษายาวีซึ่งเป็นภาษาถิ่นของจังหวัดปัตตานีเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของภาษาสะท้อนความคิดภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของกลุ่มชนเจ้าของภาษาการอ่านเจ้าชายน้อยในฉบับภาษาต่างๆหรือการวาดภาพจากเรื่องราวของเจ้าชายน้อยโดยศิลปินท้องถิ่นจะช่วยให้เข้าใจเรื่องราวและความคิดได้อย่างรวดเร็วขึ้นเหมาะสมกับยุคสมัยยิ่งไปกว่านั้นการแสดงลิเกฮูตูและการแสดงหนังตะลุงเรื่องเจ้าชายน้อยที่เกิดขึ้นในกิจกรรมครั้งนี้เป็นการนำวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของเจ้าของท้องถิ่นไปเป็นเครื่องมือในการสื่อสารแนวคิดอันเป็นสากลอันจะส่งผลให้สารที่เจ้าชายน้อยพยายามสื่อไปยังผู้คนนั้นเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นทวีคูณนะครับก็แก้ไขเป็นการแสดงลิเกฮูดูนั่นเองนะครับ